สบายดีพี่น้องสบายดีงามสวยพี่น้องจ้ะเจ้าบ่าวสาวพี่น้องกำลังสจัดหลอกปฐมฤกิ์พี่น้องสิมมี่มวนพี่น้องวันมวลมัดมือว่าะั้นเพิ่นกะจ้างอันจ้างเครื่องเสียงมาบะเลีงมัดมือพี่น้องเหลอกปฐมฤกิ์พี่น้องมาเดินมาเดินพี่น้องมามวนน้ำกันพี่น้องมามวนน้ำกันพี่น้อง ออปฐมโทมาเลอร์พี่น้องกูบ่าว์ซ่ากันลังอันนั้นฮักคู่้อนเลยนี่นะกำจัดเรียมแถวสิมวนเบิดมือพี่น้องเครื่องเสียงบ้านขอานะน้อมือตาเขื่องจ้ะเสียงเสียงานลุงพี่น้องเขาจะจ่างมาจ่างมาพิเศษเลยพี่น้องเบิดมือสันมาเรนจ่างแบบอ่า บะฮูราคาป่ะซะ,ะข้าถาบะเรียงเสียงอันนั่นก็เมนราคากับโอ้เลยพี่นนองราคาโอเคเลยมัดเมื่อบะฮัวเพิ่นสีจ่ายเทไรเนาะ ยังขาเพลงเนาะแกงในงานกันยังไหลเนาะเมื่อผมมาเนาะมาเป็นเพื่อนกันอีกเนาะมาหมวนนํากันเนาะแม่ตากันยังบมได้เมื่อคือกันเนาะเลยซาบุไรกับแม่บอลลูกกับเป็แม่น้องอ้อนเมื่อแต้เฮงแล้วแม่ตายังขอเวลาเนาะกันเนาะยังบมได้เมื่อ พีนมาเดินมาเดินพี่นงมาจวจน้ำกันพี่นกมาจวจวน้ำกัน